สวัสดีครับ ผมโอจากช่องเชียงตุงอินเลิฟนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องบันได ห้า ขั้น เช็คความพร้อมก่อนไปเชียงตุงนะครับ ผมจะมี ห้า ขั้นตอนให้เพื่อนๆ พี่ๆนะครับ เช็คว่าตัวเรานั้นพร้อมถึงขั้นไหนแล้วก่อนที่จะเดินทางไปเมืองเชียงตุงนะครับ ก็จะมี ห้า ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ก็คือขั้นตอนการตัดสินใจนะครับ ขั้นตอนที่ สอง ก็คือการกำหนดรูปแบบการท่องเที่ยว หก แบบนะครับ ว่าเราเมนหลักเราจะไปเที่ยวแบบไหน ขั้นตอนที่ สาม ก็คือเรื่องของเวลานะครับ การกำหนดกรอบเวลาว่าเราจะไปเที่ยวเชียงตุงด้วยเวลายาวนานเท่าไหร่นั่นเองนะครับ ขั้นตอนที่ สี่ เป็นเรื่องของการเตรียมเงินและเตรียมค่าใช้จ่าย แล้วก็ขั้นตอนที่ ห้า นะครับ เป็นขั้นตอนการเลือกวิธีการเดินทางว่าทุกท่านจะเดินทางไปด้วยบัตรผ่านแดนชั่วคราว ระยะไม่เกิน เจ็ด วัน หรือจะเดินทางไปด้วยพาสปอร์ตและทำวีซ่าไปนะครับ ใน ห้า ขั้นตอนนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายรายละเอียดคร่าวๆให้ฟังนะครับ เพราะว่ามีคลิปแต่ละตอนแยกไว้ให้อยู่แล้ว เพื่อนๆทุกท่าน พี่ๆทุกคนก็จะได้เช็คว่าตอนนี้เราเตรียมตัวถึงขั้นไหนแล้ว ถ้าเราเตรียมตั้งแต่ขั้นที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยแปลว่าเราพร้อมที่จะเดินทางไปเมืองเชียงตุงละ ก็คือเราจะไม่ขาดตกบกพร่องอะไรละนะครับ ก็คือสามารถเดินทางไปเชียงตุงได้อย่างราบรื่นอย่างแน่นอน ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือขั้นตอนการตัดสินใจนะครับ ขั้นตอนนี้สำคัญมากเพราะว่ามันจะเป็นด่านแรกของทุกสิ่งทุกอย่างในการที่เราจะเดินทางไปเมืองเชียงตุงนะครับ เวลาพี่ๆเพื่อนๆดูคลิป YouTube อ่านข้อมูลในอินเทอร์เน็ตบรรยากาศความน่าเที่ยวของเมืองเชียงตุงแล้วเนี่ย แล้วเรายังคิดว่าเราจะไปดีหรือไม่ไปดีอะไรประมาณนี้ สิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือถ้าเราอยากจะไปจริงๆเนี่ยเราต้องตัดสินใจเลยนะครับว่าจะไปภายในปีนี้ปีหน้าเดือนนี้เดือนหน้าประมาณนี้นะครับ ก็คืออาจจะตัดสินใจแล้วก็กำหนดกรอบเวลาของเราให้ชัดเจนนิดนึงว่าเราจะไปเชียงตุงอย่างแน่นอนนะครับ องค์ประกอบของการตัดสินใจก็อาจจะประมาณว่าเรามีความพร้อมด้านเวลาแล้ว หรือเราทราบว่าเชียงตุงจะมีเทศกาล เช่นเทศกาลออกพรรษาในช่วงเดือนตุลาอะไรแบบนี้นะครับ เราตัดสินใจว่าเราอยากไปดูมากๆ เราอยากไปเที่ยวออกพรรษาที่เชียงตุงมากๆแบบนี้นะครับ ก็ให้เราตัดสินใจแล้วก็วางกรอบเวลาไว้ได้เลยว่าออกพรรษานี้ฉันจะไปเชียงตุงอย่างแน่นอนอะไรประมาณนี้พอเราตัดสินใจเรียบร้อยละก็คือผ่านขั้นที่หนึ่งแล้วนะ อันนี้ก็ให้พี่ๆเพื่อนๆจดไว้เลยนะครับว่าขั้นที่หนึ่งเนี่ยผ่านไปแล้ว แล้วเราก็มาดูขั้นที่สองต่อ ขั้นที่สองก็คือแผนการท่องเที่ยวเชียงตุง ผมสรุปให้ไว้ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาลงลิงก์ไว้ให้ด้วย มีอยู่หกรูปแบบด้วยกันนะครับ แบบที่หนึ่งก็คืองานการไปเที่ยวสายบุญนั่นเอง ไปเที่ยวเกี่ยวกับวัดวาอารามไปทำบุญนะครับ อันที่สองก็เป็นการท่องเที่ยวแบบสายธรรมชาตินะครับ แล้วก็อันที่สามเป็นการท่องเที่ยวแนววิถีชีวิตเที่ยวหมู่บ้าน อันที่สี่เป็นการไปท่องเที่ยวแบบเราไปหาซื้อของ ไปหาของโบราณ ไปดูวัตถุโบราณ หรือไปดูสิ่งของล้ำค่า ไปดูเกี่ยวกับประวัติศาสตร์อะไรประมาณนี้นะครับ ไปหาซื้อสิ่งของที่เราต้องการ อันที่ห้าเป็นการท่องเที่ยวตามเทศกาลหรืองานประเพณีต่างๆนะครับแบบที่หกก็คือการท่องเที่ยวแบบเฉพาะกิจเรามาเพื่อที่จะเจอใครสักคนหรือว่ามีการนัดหมายเป็นการส่วนตัวกับใครอะไรแบบนี้นะครับดังนั้นขั้นตอนที่สองก็คือขั้นตอนการกำหนดเมนหลักของการท่องเที่ยวเชียงตุงของเราเนี่ยรูปแบบของการท่องเที่ยวเราประมาณไหนคือหลักๆเช่นหลักๆอยากไปเที่ยวธรรมชาติแต่ถ้ามีเวลาเหลือหรือว่ามีไกด์แนะนำก็อาจจะไปเที่ยววัดเที่ยววาต่อเพื่อที่จะวางสโคปการท่องเที่ยวของเราในกรณีเราจ้างไกด์หรือว่าเราเดินทางไปด้วยตัวเองเนี่ยตัวเนี้ยจะเป็นตัวช่วย ในการวางแผนระบบการท่องเที่ยวของเรานะครับเช่นเราจ้างไกด์เนี่ย พอไกด์เขาทราบว่าเราต้องการไปวัดไปวาเนี่ยเขาจะได้เตรียมแผนการเดินทางแผนการท่องเที่ยวไว้ให้เราหรือว่าเราต้องการไปงานเทศกาลอะไรประมาณเนี้ยไกด์เขาจะได้แจ้งหรือว่าไกด์เขาก็จะได้เตรียมแผนการท่องเที่ยวงานเทศกาลของเราเขาก็จะเช็คตารางเวลาว่างานที่เราจะไปเนี่ยมันวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่เปิดกี่โมงปิดกี่โมงไกด์เขาก็จะได้เช็คเวลาให้เราหรือแม้กระทั่งตัวเราเองเนี่ยก็ได้เช็คกำหนดการเดินทางของตัวเราเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของข้อที่สองนั่นเองต่อไปข้อที่สามเรื่องเวลานะครับเวลาเนี่ยก็จะสอดคล้องกับข้อที่สองนิดนึงก็คือว่าเราเนี่ย จะไปเที่ยวเชียงตุงประมาณกี่วันนั่นเองพอเรากำหนดเวลาได้เนี่ยมันก็จะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของบางท่านอาจจะต้องลางานหรือว่าบางท่านอาจจะต้องจัดเรื่องวันเสาร์อาทิตย์วันหยุดให้สอดคล้องกับแผนการเดินทางของเราดังนั้นเราก็กำหนดไว้เลยครับว่าเราจะไปเชียงตุงด้วยเหตุผลใดๆในข้อสองเนี่ยเราคิดว่าจะใช้เวลาประมาณกี่วันสมมติปีใหม่ไตอย่างเงี้ยนะครับหรือว่างานออกพรรษาที่เชียงตุง ถ้างานออกพรรษาที่เชียงตุงก็จัดกันหนึ่งวันนะครับถ้าปีใหม่ไตก็ตัดกันประมาณ สามสี่ วัน เราก็อาจจะกำหนดไปเลยว่าเออถ้าจะไปช่วงปีใหม่ไตเนี่ยขอไปสักสามวันสี่คืนนะครับหรือถ้าจะไปช่วงงานวันออกพรรษาเนี่ยอาจจะไปสามวันสองคืนแบบนี้ครับก็คือเรากำหนด คร่าวๆไว้ก่อน เพราะการกำหนดเวลาเนี่ยก็จะไปสอดคล้องกับข้อที่สี่ที่ผมกำลังจะพูดก็คือเรื่องการเงินนั่นเองนะครับเพราะว่าจำนวนเวลา ในวันเที่ยวเชียงตุงเนี่ยจะมีผลต่อการเตรียมเงินของเราอย่างชัดเจนนะครับก็คือยิ่งเราเที่ยวเยอะการใช้จ่ายเงินก็จะมากขึ้นตามจำนวนวันนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัวค่าโรงแรมนะครับแล้วก็มาถึงข้อที่สี่ก็คือเรื่องเงินนั่นเองตอนนี้มีข้อหนึ่ง สอง สามแล้วก็สี่แล้วนะครับให้แต่ละท่านเช็คเลยนะครับว่าตอนนี้เราอยู่ขั้นไหนแล้วข้อที่สี่ก็คือเรื่องของการเงินนะครับก็ให้เราเอาข้อที่หนึ่งข้อที่สองข้อที่สามของเรามาไล่ดูนะครับว่าการท่องเที่ยวของเราในข้อสองเนี่ยเป็นการท่องเที่ยวประมาณไหนเช่นการไปทำบุญโอเค เราจะได้เตรียมเงินเพิ่มเอ๊ะกำหนดบัตเจ็ตการทำบุญเท่าไหร่ดีเนาะบริจาคไปห้าวัด สมมติว่าวัดละสองร้อยอ่ะก็เตรียมไปไว้อีกพันหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับหรือว่า จะไปเที่ยวแบบวิถีชีวิตไปธรรมชาติไปในหมู่บ้าน อาจจะไปขอให้คนรู้จักภายในหมู่บ้านหรือน้องๆ หรือว่าชาวบ้านเนี่ยทำอาหารให้ทาน มื้อละสักประมาณก็ประมาณสัก ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาท เราจะได้กำหนดเงินไว้ด้วยว่าสิ่งที่เราจะไปนั้นน่ะ เรามีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของจำนวนวันเดินทางนะครับ ซึ่งผมได้ออกคลิปไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าเราเดินทางไป สอง วัน สาม วัน สี่ วัน ยี่สิบ วันเนี่ยใช้เงินประมาณเท่าไหร่ มีค่าใช้จ่ายหลักๆเลยคือเท่าไหร่ และค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมอีกประมาณเท่าไหร่ เราก็จะได้กำหนดได้ว่าระยะเวลาที่เราตีกรอบไว้ในข้อสามนั้นเนี่ยเราจะต้องเตรียมเงินไปเท่าไหร่ ซึ่งก็เป็นข้อสี่นั่นเองนะครับ ข้อที่ห้าก็คือวิธีการเดินทางด้วยวิธีไหนนั่นเอง เมื่อสักครู่เกริ่นไปแล้วนะครับว่าไปด้วยบัตรผ่านแดนชั่วคราวหรือว่าไปด้วยวีซ่า ตัวนี้จะเป็นตัวกำหนดในเรื่องของระยะเวลาการเดินทางของเราอีกที เช่น ข้อสามเนี่ยเราบอกว่าเราไปสัก ห้าถึงเจ็ด วัน แล้วก็มาคำนวณดูว่าเราอยากจะไปบัตรผ่านแดนชั่วคราว หรือว่าอยากจะไปด้วยวีซ่า นะครับ ข้อดีของแต่ละแบบนั้นน่ะก็จะมีคร่าวๆก็คือว่าถ้าเป็นบัตรผ่านแดนชั่วคราวก็เราก็ต้องจำเป็นต้องจ้างไกด์ ก็จะมีไกด์เป็นเพื่อนเรานำเที่ยว แต่ถ้าเราไปด้วยวีซ่าเราก็ไปได้ยาวนานถึง ยี่สิบแปด วันนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องจ้างไกด์ ดังนั้นข้อห้าที่บอกว่าเราจะเลือกเดินทางด้วยวิธีไหนเนี่ย เราก็ต้องเอาเรื่องของเวลาแล้วก็เรื่องงบประมาณมาคิดด้วยว่าอันไหนที่จะเหมาะสมหรือว่าสอดคล้องกับแผนการเดินทางของเรามากที่สุด เช่นแน่นอนละถ้าเราไปเกิน เจ็ด วันนะครับ เราก็ต้องเลือกเป็นวิธีเดินทางด้วยพาสปอร์ตและทำวีซ่าไป แต่ถ้าเกิดไม่เกิน เจ็ด วัน เราก็มาตัดสินใจอีกทีหนึ่งว่าเราต้องไปด้วยวีซ่าหรือบัตรผ่านแดนชั่วคราว ดังนั้น สอง ตัวเนี้ยมันก็จะมีความแตกต่างกันนิดหน่อย ถ้าเกิดไปบัตรผ่านแดนชั่วคราวเนี่ยเราจำเป็นที่ต้องจ้างไกด์ในทุกวันเลยนะครับ เช่นไป ห้า วันก็ต้องจ้างไกด์ห้าวันเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมีค่าใช้จ่ายตรงนี้ด้วย ส่วนถ้าเราไปวีซ่าแต่ไป ห้า วันเนี่ยข้อดีก็คือเราก็ไม่ต้องจ้างไกด์แต่ว่าเราก็จำเป็นต้องเที่ยวด้วยตัวเอง หรือจ้างไกด์เฉพาะบางวันก็ได้ไม่จำเป็นที่ต้องจ้างไกด์ทุกวันอะไรเงี้ยมันก็จะมีข้อดีที่แตกต่างกันไปนะครับ ดังนั้นถ้าทุกท่านยังสงสัยข้อห้าว่าเราจะเอาเกณฑ์อะไรมาเป็นตัวเลือกที่ว่าเราจะตัดสินใจด้วยอะไรดี ผมจะให้ไกด์ไลน์ประมาณนี้นะครับว่าถ้าเพื่อนๆเดินทางเป็นครั้งแรกๆยังไม่เชี่ยวชาญสถานที่ในเชียงตุงเท่าไหร่ ยังคุยหรือพูดภาษาหรือการติดต่อกับชาวบ้านเนี่ยยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ ในเรื่องเอกสารการขึ้นรถขึ้นลานะครับ ในการขับรถเช่ารถอะไรเงี้ย เรายังไม่ค่อยมั่นใจในตัวเอง หรือว่ายังยังไม่ค่อยกล้าไป ไม่ค่อยกล้าลุยอะไรเงี้ย ก็แนะนำให้จ้างไกด์ไปด้วย เพราะไกด์จะช่วยแก้ปัญหาแล้วก็ช่วยเราในด้านนี้ได้เยอะมากเลยนะครับ ส่วนเรื่องการจ้างไกด์เนี่ยก็ต้องดูระยะเวลาการเดินทางอีกทีหนึ่ง ก็คือถ้าเราไปด้วยบัตรผ่านแดนชั่วคราวอันนี้ก็ต้องจ้างจ้างแน่นอนอยู่แล้วสำหรับวิธีการเดินทางด้วยพาสปอร์ตและทำวีซ่าไปเนี่ย ในกรณีที่ ทุกท่านไปหลายครั้งละรู้สึกว่า รู้เส้นทางที่เชียงตุงดีละ พอมีคนรู้จักอยู่ที่นู่นบ้างแล้วนะครับ ไปเที่ยวหมู่บ้านนั้นหมู่บ้านนี้ หรือว่ามีแผนกำหนดการชัดเจนเลยว่าเราจะไปที่บ้านนี้ไปเจอคนนี้แน่นอนแล้วอะไรประมาณนี้เราก็สามารถที่จะใช้ ตัวพาสปอร์ตหรือวีซ่าไปเลยก็ได้ เพราะว่ามันจะสะดวกกับเราก็คือว่าเราสามารถที่จะอยู่กี่วันก็ได้ เราไม่ต้องกำหนดให้ให้แบบว่าเออไม่เกินเจ็ดวันต้องกลับแล้วนะอะไรประมาณนี้บางทีเราอยู่ได้ห้าวันรู้สึกว่าเอออยากอยู่อีกสักสามวันเจ็ดวันแบบเนี้ยเราก็อยู่ต่อได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องไปทำเอกสารหรือว่าไม่ต้องทำอะไรให้ยุ่งยากเพราะว่าวีซ่าเนี่ยมันก็ยังอยู่ในระยะยี่สิบแปดวันอยู่ตัววีซ่าเนี่ยมันจะง่ายตรงที่ว่าเราสามารถปรับระยะเวลาการเดินทางของเราเพิ่มเติมเข้าไปได้อีกเงี้ยนะครับก็เราก็มีหน้าที่แค่เตรียมเงินไปเผื่อ ไว้เยอะๆนิดนึงเผื่อว่าเราอาจจะอยู่นานขึ้นอะไรประมาณนี้ส่วนการจ้างไกด์ก็การทำวีซ่าเนี่ยไม่จำเป็นไม่ได้บังคับนะครับว่าจะต้องจ้างไกด์ทุกวันเราสามารถ เลือกใช้บริการได้บางวันก็ได้แต่ยังไงก็ต้องติดต่อไกด์เขาไว้ล่วงหน้าสักนิดหนึ่งเพราะว่าไกด์เขาจะต้องวางคิวบางทีเขาติดลูกค้าท่านอื่นอะไรเงี้ยนะฮะขีดกรุ๊ปทัวร์กรุ๊ปอื่นไปเนี่ย เราจะต้องแจ้งเขาไว้ล่วงหน้านิดนึงว่าจะจ้างเขาวันไหนวันไหนกี่วันอะไรประมาณนี้ก็คือถ้ามีแผนไว้ให้ไกด์เขาสักหน่อยก็จะดีกว่าอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าไม่มีแผนก็ โทรไปหาเขาโดยตรงเลยก็ถามว่าวันนั้นวันนี้เขาว่างไหมถ้าเขาว่างก็ก็ไปได้นะครับเพราะว่าตัวเราไปแบบวีซ่าเนี่ยมันจะยืดหยุ่นได้อยู่ละเราสามารถที่จะลดเวลาเพิ่มเวลาที่เราจะอยู่ในเชียงตุงได้ภายในยี่สิบแปดวันเนี่ยยังไงก็ได้ตามสบายเราเลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นห้าข้อนะครับของการเช็คข้อมูลว่าตอนนี้เราเตรียมตัวของเราอยู่ในขั้นตอนที่เท่าไหร่แล้วนะครับถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยก็สามารถถามผมมาได้นะครับว่าเออตอนนี้กำลังติดอยู่ในขั้นที่สอง ยังไม่รู้เลยว่าจะไปแนวทางไหนดีอะไรเงี้ยหรือว่ากำลังติดอยู่ในขั้นที่สี่ว่าเออไปห้าวันแล้วเนี่ยเตรียมเงินสักเท่าไหร่ดีอะไรเงี้ยก็สามารถเม้นมาได้ว่าเพื่อนๆติดหรือว่าต้องการสอบถามในขั้นไหนผมจะได้อธิบายเป็นขั้นเป็นขั้นให้ถูกนะครับผมยังไงวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับขอบคุณที่รับชมช่องเชียงตุงอินเลิฟด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เรายังมีวิดีโอเคล็ดลับดีๆในการเดินทางไปเที่ยวเชียงตุงอีกเพียบเลยนะครับสวัสดีครับ